สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกตนุพล พันสวัสดิ์ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสี่ อุดรธานีร่วมกับกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานีโดยนายธนทรศรีนาคหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานีนายบัญชากันหาสินประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีใช้เฮลิคอปเตอร์และนักบินกองบิน ยี่สิบสาม อุดรธานีขึ้นบินสำรวจและติดตามสถานการณ์น้ำของอ่างเก็บน้ำต่างๆและพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอน้ำโสมนายูงบ้านผือและอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี รวมทั้งได้บินสำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำโขงเอ่อล้นตลิ่งพื้นที่อำเภอสังคมศรีเชียงใหม่และเขตอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายซึ่งในการบินสำรวจครั้งนี้พบว่าพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและได้รับผลกระทบพื้นที่การเกษตรตามจุดที่ลุ่มต่ำส่วนพื้นที่จังหวัดหนองคายได้รับผลกระทบตลอดแนวสองฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งจะใช้ข้อมูลวางแผนการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไป